ชาติ
ใช่ค่ะ
ที่สำคัญนะคะราคามันแพงไหมอ่ะ
ไม่แพงเลยไม่แพงเลย
ค่ะ
แต่พี่ปิ่มจะขออนุญาตบอกนิดนึงนะข้อแตกต่างข้อแตกต่าง
ค่ะ
ข้อแตกต่างระหว่าง
อันนี้กับอันอื่น
ไซเอส กับอันอื่น
ค่ะ
ที่คุณผู้ชมอาจจะเคยรู้จักมาก่อนเนี่ยนะหนึ่งซองเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ประกอบด้วย Sye S มี 3,000 มิลลิกรัม
ค่ะ
3,000 มิลลิกรัม เทียบเท่ากับคุณผู้ชมไปทานของอันอื่นเนี่ยนะสัก6เม็ดเลย 6 เม็ด
โอ้โห พูดง่ายๆว่าอันนี้เข้มข้นมาก
ใช่ ทานอันอื่นเนี่ย6เม็ดถึงจะได้เท่ากับ 3,000 มิลลิกรัม 1 ซอง
กว่า ยี่ห้ออื่นทานเป็นเม็ดกว่าจะดูดซึมเข้าสู่ร่างกายเนอะอันนี้มาเป็นผงคือทานปุ๊บคือเข้าอย่างรวดเร็ว
ถูกต้อง ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะเท่ากับทานยี่ห้ออื่น6เม็ดกว่าจะได้ผลเทียบเท่ามีประสิทธิภาพเท่ากันแต่อันนี้ง่ายนะ1 ซองเนาะแค่วันละ1ซองเท่านั้นเหรอคะ
ถูกต้อง ใช่ ใช่ค่ะ
เฮ้ยชีวิตง่ายมากอ่ะ
แล้วจะบอกเมื่อกี้น้องแนทถามว่าแพงไหมเหรอคะ
ค่ะแพงไหมอ่ะ
คุณผู้ชมว่ามันแพงไหมอะคะ ของดีแบบนี้
ถ้ามันทำให้เราหุ่นดีจริง
มันแพงไหมอะคะ
มันก็คุ้มเนาะ
ไม่แพงค่ะ
ค่ะ
ของดีแล้วก็ไม่แพง แล้วก็น้องเชียร์เขาแบบว่าใจดี คนสวยใจบุญอะไรอย่างนี้นะคะก็ราคาก็จะไม่ได้แพงเลย
ค่ะ น่าค่ะ
S นะคะชาเม่ S ของเรานะคะ ตอนนี้นอกจากทำให้รูปร่างสวย perfect แล้วนี่มีน้องใหม่ด้วยค่ะ น้องมาช่วยด้วยนะคะวีคอนั่นเองทานคู่กันแจ่มมากๆเลยค่ะ อย่าลืมติดต่อแล้วก็สอบถามรายละเอียดได้กับตัวแทนชาเม่แล้วก็ชาเม่ไทยแลนด์นะคะ
สนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ โทรเลย 094-709-4444 089-071-8889 ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.
science2u.com.